Pink เหรอลูก ว้าว น่ารักจังเลยเด็กน้อยยาย เด็กน้อยยายชอบ eat ไอศกรีมนะคะ เด็กน้อยยาย เด็กน้อยของยายชอบ eat ไอศกรีมค่ะ อืม เก่งมากลูก มึงได้ยายเอาน้ำให้ เออเออยาย eat เออยาย eat น้ำ อืมยาย eat น้ำแล้ว <laughs> แชบแชบเลยบ่ลูกแชบแชบล่ะไอศกรีม เดี๋ยวซื้อสตรอเบอรี่มาสิปาดใส่ตอนเฮ็ดไอศกรีมนำ
Ah, there it is. Ow. Eric!
เก่งจังเลยสาวน้อยของยาย
It's really unsafe. And you
แซ่บๆเลยบ่ลูกยายทำเดี๋ยวยายจะทำให้หนูนะ ทำรสอะไรลูก โอ้ยายแน่นท้องอยู่ลูกยายยายอีกไร <laughs> ยายแน่นท้องอยู่เออเออยายจะ eat กับหนูอยู่นั่งนั่งเดี๋ยวยายจะไปเอา เออนั่งนั่งนั่งเดี๋ยวยายจะไปเอามา eat เออเออเออโอเค นั่งดีๆลูก อืม
This will keep his pencils organized. Okay.
โอเค
Auntie, this will keep his books and toys organized. Yeah, that's a good idea. Okay, let's get it.
เด็กน้อย eat ไอศกรีม เออเออเดี๋ยวยายจะไปเอาไอศกรีมมาอยู่ เดี๋ยวยายจะเอามาเป็นถาดเลยเนาะ เอาไอศกรีมมาเป็นถาดเลยนะลูกเนาะ เอาไอศกรีมมาเป็นถาดเลยนะลูกเนาะ เราจะได้ eat ไอศกรีมกันแล้ว เด็กน้อยจะได้ eat ไอศกรีมแล้ว ทาด ทาด มาจุจุจิจิของคุณยาย ทาดเป็นไรคะ เออยายไม่ทัดหรอก เออเดี๋ยวยายจะ eat อยู่เดี๋ยวยายจะไป eat อยู่หนูนั่ง eat เลยลูก เดี๋ยวยายจะทำให้หนูอร่อยอร่อยเลยเนาะ อะไร เออ pink เหมือนกันเลยเนาะ pink เห็นไหม pink same same เนาะ pink same same เลย นี่ก็ pink เออ same เนี่ย pink pink same same เลยนะลูกนะ ว้าวเก่งจังเลยลูก เออ pink นะลูกเนาะ pink เหมือนกันเลย เก่งจังเลยลูกหนูของยาย ลูกหนูของยาย